ไม่ว่าคุณจะเป็นช่างภาพมือใหม่ที่พยายามเรียนรู้วิธีในการจัดองค์ประกอบภาพ หรือแม้แต่มืออาชีพต่างก็ยังคงต้องทบทวนวิธีการจัดองค์ประกอบภาพอยู่เสมอเช่นกัน เพื่อดูว่าพวกเขาจะใช้แนวคิดเหล่านี้ให้เกิดประโยชน์กับตนเองมากขึ้นได้อย่างไร ไม่ว่าคุณจะเป็นมือใหม่ป้ายแดงหรือมือเก่าๆเกมเราจะมาเรียนรู้และทบทวนไปด้วยกันในคลิปนี้เราจะพูดถึงทฤษฎีการจัดองค์ประกอบที่เป็นอีกหนึ่งในหลักการของ Golden Section หรือ Golden Ratio นั่นก็คือ Golden Spiral หรือเกลียวทองคำ และยังมีอีกชื่อคือ เกลียวฟีโบนัชชี แต่ตัวเราเองเรียกเป็นไทยจนติดปากว่าทฤษฎีก้นหอย เกลียวฟีโบนัชชีนั้นอาจจะเข้าใจได้ยากกว่ากฎ3ส่วนและทฤษฎีอื่นๆ จึงเป็นสาเหตุที่ช่างภาพหลายคนไม่ค่อยอยากยุ่งเกี่ยวกับเกลียวฟีโบนัชชีสักเท่าไหร่และไม่ค่อยตั้งใจฝึกฝนเพื่อนำเกลียวฟีโบนัชชีไปใช้ในภาพถ่ายของเขา แต่เราอยากบอกว่ามันไม่ได้ยากขนาดนั้นหรอกนะ เกลียวฟีโบนัชชีหรือ Golden Spiral คืออะไร ช่วงต้นๆอาจฟังแล้วรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ยากอยู่หน่อย แต่เราก็ควรจะรู้ที่มาที่ไปของเกลียวฟีโบนัชชีเอาไว้สักนิด ขอเริ่มกันด้วยการพูดถึงเลโอนาร์โด ฟีโบนัชชี ซึ่งเป็นผู้ออกแบบสูตรทางคณิตศาสตร์ที่เรียกว่า ลำดับตัวเลขฟีโบนัชชี ได้ค่าความสมบูรณ์ อัตราส่วนทองคำที่ 1:1.618 เป็นความสัมพันธ์ระหว่างคณิตศาสตร์และอัตราส่วนของรูปทรง คือความสมดุลหรืออัตราส่วนที่เกิดขึ้นทั้งในธรรมชาติ และในงานการออกแบบซึ่งลงตัวสวยงามและใช้งานได้จริง ในภาพแสดงให้เห็นว่าเกลียวฟีโบนัชชีเริ่มต้นจากด้านในสุด ด้วยเส้นโค้งที่ต่อกันมุมตรงข้ามในสี่เหลี่ยมจัตุรัส2อันต่อกันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า จากอัตราส่วนระหว่างตัวเลขฟีโบนัชชีที่ต่อเนื่องกันในแต่ละขั้นตอน ก็จะได้สี่เหลี่ยมจัตุรัสซึ่งมีความกว้างเท่ากับด้านที่ยาวที่สุดของสี่เหลี่ยมผืนผ้าไล่ลำดับที่เพิ่มขนาดไปเรื่อยๆ จนเป็นอนันต์ ถ้าอธิบายให้ง่ายขึ้นอีกนิดก็คือ ขนาดความกว้างด้านข้างของสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาดใหญ่แต่ละอันคือผลรวมของความกว้างด้านข้างของสี่เหลี่ยมจัตุรัส2ตัวก่อนหน้า แต่ไม่ต้องเข้าใจลงลึกขนาดนี้หรอก เพราะในการจัดองค์ประกอบภาพนั้น เราจะใช้เพียงเส้นโค้งเกลียวในสี่เหลี่ยมผืนผ้าตามอัตราส่วนนี้เท่านั้น ที่มาของเกลียวฟีโบนัชชี แม้ว่าจะดูเหมือนเป็นแนวคิดและการคำนวณอัตราส่วนของสี่เหลี่ยมที่ซับซ้อน แต่ความสนใจของผู้ชมไม่ได้อยู่ที่รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส เพราะความสนใจจะอยู่กับเส้นโค้งเกลียวที่กำหนดการเคลื่อนไหวดวงตาของผู้ชม ให้มองตามแนวโค้งจนไปจบที่วัตถุหลักด้านในสุดของเกลียว และพบเห็นบ่อยในธรรมชาติ อย่างเช่น เปลือกหอย งวงช้าง เกลียวคลื่นของมหาสมุทร พืช และงานศิลปะที่มีชื่อเสียงหลายชิ้น เช่น ภาพโมนาลิซาของดาวินชี แม้แต่ไมเคิลแองเจโล ก็ล้วนใช้อัตราส่วนทองคำนี้ทั้งสิ้น และก็สามารถนำไปใช้กับการถ่ายภาพของคุณได้เช่นกัน ในช่องมองภาพหรือจอของกล้องไม่มีเส้นเกลียวฟีโบนัชชีเหมือนเส้นกฎ3ส่วน แต่ช่างภาพที่เชี่ยวชาญจะมโนเส้นเกลียวฟีโบนัชชีขึ้นมาในความคิดแล้ววางซ้อนลงไปกับภาพที่เห็นในช่องมองภาพ ซึ่งคุณก็ควรจะต้องทำให้ได้เช่นกัน เพราะมันจะช่วยให้คุณกำหนดได้ว่าสายตาของผู้ชมควรมองไปทางไหนในภาพบ้าง นอกจากนี้ก็ยังจัดวางทุกอย่างให้อยู่ในสัดส่วนและที่ว่างที่ถูกต้องด้วยเกลียวฟีโบนัชชีได้นั่นเอง ตอนนี้เรามาดูวิธีในการใช้เกลียวฟีโบนัชชีในการถ่ายภาพของคุณกัน 1. วางวัตถุหลักบนปลายเกลียว ควรวางวัตถุไว้ที่ปลายด้านในสุดของเกลียวเพื่อให้เป็นจุดสนใจหลักที่สุดในภาพ และให้วางรายละเอียดอื่นๆไว้ตามแนวเส้นโค้ง เกลียวฟีโบนัชชีนี้จะทำหน้าที่โฟกัสสายตาของผู้ชมไปที่ปลายเกลียวด้านใน จากนั้นจึงนำสายตาผู้ชมไล่ตามแนวโค้งสู่ฉากทั้งหมด ดังนั้นเกลียวฟีโบนัชชีจะมีประสิทธิภาพสูงสุดเมื่อใช้กับภาพที่มีวัตถุหลักที่เป็นจุดโฟกัสเพียงจุดเดียวในภาพ 2. อย่ายึดติดกับมุมใดมุมหนึ่ง อย่างที่เราพูดเสมอว่า อย่ายึดติดกับคำว่ากฎมากจนเกินไป ให้ใช้ทฤษฎีเป็นแนวทางในการอ้างอิงมากกว่าการบังคับใช้ และสิ่งที่มหัศจรรย์เกี่ยวกับเกลียวฟีโบนัชชีคือมันใช้งานได้จากทุกมุม คุณสามารถพลิกกลับด้านหรือหมุนวางไว้ในทิศทางใดก็ได้ ผู้เริ่มต้นหลายคนมักคิดว่าต้องใช้เกลียวได้เพียงด้านเดียวเท่านั้น แต่นั่นไม่เป็นความจริง เพราะการถ่ายภาพไม่เหมือนการวาดภาพที่ศิลปินสามารถวางทุกสิ่งได้ตามใจคิด แต่ฉากของการถ่ายภาพในธรรมชาติไม่สามารถทำแบบนั้นได้ ถ้าคุณไม่โชคดีแบบสุดๆที่ไปเจอฉากที่สมบูรณ์ลงตัวตามเกลียวฟีโบนัชชีแบบพอดิบพอดี เคล็ดลับที่ดีคือการใส่ใจกับการมองสิ่งต่างๆในฉากที่คุณกำลังจะถ่าย นอกเหนือจากวัตถุหลักที่จะถ่ายว่ามีองค์ประกอบรอบๆตัวแบบที่คุณต้องการใส่เข้าไปในภาพถ่ายด้วยหรือไม่ หากมี ให้เลือกหมุนหรือขยับมุมเกลียวให้มีองค์ประกอบเหล่านี้รวมอยู่ด้วย 3. มองหาความโค้งที่เป็นธรรมชาติ ก่อนที่จะใช้เกลียวฟีโบนัชชีให้ตรวจสอบก่อนว่าฉากที่คุณกำลังจะถ่าย ว่ามีส่วนโค้งตามธรรมชาติหรือไม่ และส่วนโค้งตามธรรมชาตินั้นสามารถเป็นอะไรก็ได้ เช่น เมฆที่มีส่วนโค้ง โค้งของต้นไม้ หรือแม้แต่รูปทรง แขน ขา หรือเอวของนางแบบก็ถือเป็นส่วนโค้งตามธรรมชาติได้เช่นกัน แต่หากฉากของคุณเต็มไปด้วยวัตถุหรือเส้นตรง ก็อย่าพยายามยัดวัตถุเหล่านั้นให้เข้าไปในรูปเกลียว เพราะยังไงมันก็จะไม่ได้ผลอยู่ดี ดังนั้นก็ควรจะพิจารณาการใช้ทฤษฎีการจัดองค์ประกอบในแบบอื่นๆแทน 4. ใช้ร่วมกับกฎ3ส่วนหรือใช้ร่วมกับ Golden Rectangle เราสามารถใช้เกลียวฟีโบนัชชีร่วมกับกฎ3ส่วน หรือใช้ร่วมกับ Golden Rectangle ก็ได้ โดยการมโนภาพนึกถึงเส้นเกลียวในความคิด ซ้อนลงไปบนกฎ3ส่วนที่เป็น overlay ในช่องมองภาพของกล้อง โดยให้กฎ3ส่วนหรือ Golden Rectangle เป็นตัวกำหนดอัตราส่วนบนล่างในแนวตั้งหรือแนวนอนของภาพ แล้วใช้เกลียวฟีโบนัชชีเป็นตัวกำหนดจุดสนใจ และใช้แนวเส้นโค้งเพื่อกำหนดทิศทางของสายตาผู้ชมในการมองส่วนประกอบต่างๆในภาพ ซึ่งวิธีนี้จะช่วยให้นักถ่ายภาพมือใหม่ได้ค่อยๆเรียนรู้และทำความเข้าใจ การใช้เกลียวฟีโบนัชชีได้ง่าย กว่าการที่จะเริ่มต้นด้วยการใช้เพียงเกลียวฟีโบนัชชีแบบเพียวๆในการเริ่มต้น เพราะถ้าวางองค์ประกอบตามแนวเส้นโค้งผิดพลาด ก็ยังมีกฎ3ส่วนกำหนดอัตราส่วนพื้นด้านบนด้านล่างหรือทางซ้ายและขวาในภาพเอาไว้ได้อยู่ อย่างน้อยภาพก็ยังออกมาดีกว่าที่ไม่มีกฎ3ส่วนช่วยเอาไว้ เมื่อฝึกจนมั่นใจแล้วว่าคุณเข้าใจและสามารถวางองค์ประกอบต่างๆด้วยเกลียวฟีโบนัชชีแบบเพียวๆได้แล้ว ก็ค่อยปิดเส้น overlay ของกฎ3ส่วน แล้วลองวางองค์ประกอบด้วยเกลียวฟีโบนัชชีแบบเพียวๆอีกครั้ง เพื่อเป็นการยืนยันกับตัวเองว่าคุณเข้าใจมันแล้วจริงๆ ไม่ใช่มโนเอาเองว่าเข้าใจ 5. ฝึกมองภาพและจัดองค์ประกอบด้วยเกลียวฟีโบนัชชีในโปรแกรม Lightroom หรือ Photoshop ที่คุณอาจไม่เคยรู้ มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่นักถ่ายภาพมือใหม่จะใช้องค์ประกอบเกลียวฟีโบนัชชีที่สมบูรณ์แบบได้ตั้งแต่เริ่มต้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคุณยังไม่สามารถมโนภาพของเส้นเกลียวฟีโบนัชชีขึ้นมาซ้อนในขณะถ่ายภาพได้ แต่โชคดีที่ใน Lightroom และ Photoshop มีเครื่องมือที่สร้างขึ้นโดยเฉพาะเพื่อช่วยให้คุณฝึกสร้างองค์ประกอบเกลียวฟีโบนัชชีที่สมบูรณ์แบบได้ง่ายขึ้น เมื่ออยู่ในโหมด crop ภาพ คุณจะสามารถสลับเส้น overlay ได้ เกลียวฟีโบนัชชีก็จะปรากฏเหนือรูปภาพของคุณ และคุณสามารถฝึกโดยการเลื่อนภาพไปมาหรือหมุนภาพจนลงตัวกับเกลียวฟีโบนัชชีเมื่อคุณฝึกจนเข้าใจแล้ว คุณก็จะจำเส้นเกลียวฟีโบนัชชีได้ขึ้นใจ เมื่อออกไปถ่ายภาพคุณก็จะสามารถถ่ายภาพที่สมบูรณ์ตามทฤษฎีเกลียวฟีโบนัชชีได้ง่ายยิ่งขึ้น ไม่ว่าคุณจะมีใจรักในคณิตศาสตร์หรือไม่ เราหวังว่าคุณจะเข้าใจกับอัตราส่วนทองคำของเกลียวฟีโบนัชชีได้ในระดับหนึ่ง ในปัจจุบันก็ยังมีหลายคนที่ยังรู้สึกยากที่จะยอมรับมุมมองที่ว่า หลักการโครงสร้างทางคณิตศาสตร์นั้นมีบทบาทลึกซึ้งในงานศิลปะ ซึ่งในความเป็นจริงก็มีศิลปินจำนวนไม่น้อยทั้งในอดีตและปัจจุบัน ที่ใช้ความสามารถทางคณิตศาสตร์สร้างสรรค์งานศิลปะที่กระตุ้นอารมณ์ความรู้สึกของผู้ชมได้อย่างมีประสิทธิภาพเพราะว่าสมองของเรานั้นสามารถเชื่อมโยงศิลปะกับคณิตศาสตร์ในระดับจิตใต้สำนึกเข้าด้วยกันได้ ซึ่งอัตราส่วนทองคำก็คือหลักการทางคณิตศาสตร์ที่ยังคงดึงดูดความสนใจของศิลปินทุกแขนงให้ศึกษาและเรียนรู้ทฤษฎีอัตราส่วนทองคำอย่างจริงจัง เพื่อใช้สร้างความสมดุลที่กลมกลืนในการสร้างสรรค์และพัฒนาผลงานของพวกเขาต่อไป ขอขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมคลิปของเรา กลับมาพบกับสาระความรู้เรื่องศิลปะการถ่ายภาพ ทฤษฎีและเทคนิคการจัดองค์ประกอบภาพแบบอื่นๆได้ในคลิปต่อๆไป ถ้าท่านชอบคลิปนี้ช่วยกันกดถูกใจคลิปเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ได้รับชมกัน สำหรับใครที่ยังไม่ได้ติดตามเราก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดสาระความรู้ทุกเรื่องของการถ่ายภาพและทุกความเคลื่อนไหวของเรา